เฮ้ย เฮ้ย ฟ้าบเต็มเต็มครับดอกนี้ สวัสดีครับพบกับจอยอีกแล้วครับวันนี้กับเกมไทยไฮโล ห้องฝึกหัดนี้เดิมพันต่ำสุดนะครับ ส่วนห้องโคตรเซียนนี้เดิมพันสูงสุด จอยต้องห้องโคตรเซียนเท่านั้นครับ ไป ที่จอยมาแนะนำเกมนี้เพราะว่าเขาแจกตัวคูณให้ทุกตาเลยนะครับ จะแจกน้อยแจกมากแค่ไหน ไปรอชมในเกมได้เลยครับ มาตาแรกไปต่ำไป วางกระจายไปเลยครับ วางกระจายไปเลย ต่ำต้องมา ต่ำต้องมา อืม ตัวคูณโคตรเยอะ โอ้ยเอียวห้าสี่อือหือเป็นไงดอกนี้ คูณสองคูณสิบนี่แหละครับ ตัวคูณที่จอยว่าไว้ ถ้าตัวคูณตกของเรายังไงก็บวกแน่นอนครับ อ่ะ ไม้สองเป็นไง ต่ำอีก ปั๊บปั๊บปั๊บถ้ามั่นใจต่ำหวานไปเลยครับ แทงกระจายไปเลย แทงหาตัวคูณตัวคูณลงนี่ โอ้โหบวกแน่นอน โอ้ตัวคูณมารัวๆ มาห้าเอียวสามอือหือเป็นไง มากินเต็มครับแซ่บๆดอกนี้จ่อยชอบเกมนี้เพราะว่ามันมีตัวคูณครับโอ้ยังไงเราก็ได้ตัวคูณทุกตาครับ ไม่ต้องไปตามหายาก แทงให้มันโดนครับ ตัวคูณลงของเรานี้บวกชัวร์ๆรอบนี้มั่นใจสูงครับ สูงต้องมาจ่อยคิดว่าสูงต้องมา อันไหนสูงวางไปก่อน มาตัวคูณมาแล้วสาม อืมเอียวหกอืมดอกนี้เราโดนครับ ดอกนี้จ่อยโดนแล้ว ไม่เป็นไร ยังบวกอยู่ ไปสูงอีกรอบ เชื่อมั่นในสูงครับ เชื่อมั่นในสูง สอง สี่หก เป็นไง อืมไม่ได้ตัวคูณอยู่ อืม บวกอีกแล้ว โอ้โหเราดูสถิติด้านล่างได้นะครับ สูงอีก สูงอีก มา มา อืม อืม เอาหน่อย มา คูณมาแล้ว ห้า สี่สอง อืมฟ้าบเอ่อลบครับดอกนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไฮโลมารอบนี้ต้องต่ำไปช่องไหนต่ำวางลงไปครับ ช่องไหนคือต่ำวางลงไป ถ้ามั่นใจต่ำวางกระจายแบบนี้เลยครับ อืมตัวคูณมาแล้วอ่ะสี่ สองสี่อืมเป็นไง เอ้าได้คูณห้า เห็นไหมตัวคูณตก เราได้บวกสิครับ ดอกนี้ ต่ำอีกครับ เชื่อมั่นในต่ำปั๊บฟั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 บไหนต่ำวางไป ถ้าออกต่ำบวกแน่นอนบวกเต็มเต็มถ้าออกต่ำอ่ะ มาเปิด สองเอียวหกเป็นไง โอ้โหตัวคูณสี่ดอก ตัวคูณสี่ช่องเลยครับ ดอกนี้อือหือบวกสิครับ ดูจากสถิติแล้วสูงมาน้อย ขอต่ำอีกแล้วกัน ตามต่ำไปมา ซึบสองสามห้านั่นไง โอ้ยเราได้ตัวคูณอีกแล้วเห็นไหม แซบอีกแล้วดอกนี้ ตามเยอะแล้วรอบนี้ขอตามสูงบ้างหวานไปหวานไป เปิด สองห้า สามอือจ่อยโดนครับดอกนี้ ใครอยากเล่นไฮโลแบบจ่อยแอดมาครับ LSM สองสามหก VIP แอดมาบวกด้วยกันครับ ไปตามไปปึ๊บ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 ตาม ตามต้องมา เอียวซีซีนั่นเห็นไหมออกต่ำ อือหือ กินเต็มไปแล้วครับดอกนี้ต้องหวานไหมนะต้องหวานไว้ มามาต่ำมาต่ำมาปั๊บฟับฟับ อันไหนต่ำวางลงไปแล้วครับกระจายไปเลยครับกระจายหาตัวคูณตัวคูณต้องมาตัวคูณต้องมา อืมตัวคูณลงเยอะว่ะ สี่สามสามมาดูดิบวกไหมบวกไหม เอ้าดอกนี้ลบครับไม่เป็นไรครับเอาอีก มาเชื่อว่าต่ำต้องมาหวานเยอะๆหวานเยอะเนี่ยครึ่งกระดานเลย มา สี่หกหกโอ้โห หลบทำไมเนี่ย มาขอละไม้นี้ขอต่ำอีกไม่ได้ที่จะออกสูงมา อ่ามาแล้วตัวคูณมาแล้ว หกสาม เอียวเป็นไงล่ะ อืม เป็นไงล่ะได้ตัวคูณสองตัวเลย ฟ้าบโอ้โหบวกโหดมาไม้สุดท้ายได้แล้วเลิกเลยครับตานี้ต่ำไปต่ำไปหนักๆต่ำมาครึ่งกระดานไปเลย อย่าลืมแอดมานะครับเกมนี้ตัวคูณโคตรเยอะเลยครับอ่ะเปิด ฟับสามเอียว ห้าเป็นไงล่ะโอ้ยดอกนี้แซ่บๆไปแล้วครับ